สวัสดีครับวันนี้พบผมอีกแล้วนะครับช่องเสือสมิงพรายนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับผมจะพามาชมนะครับธารน้ำลุงพัดนี่ครับผมนี่ธารน้ำลุงพัดครับอยู่บ้านเหนือนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับอย่าลืมแวะผ่านไปผ่านมานะครับแวะเที่ยวกันได้เลยครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับว่าจะน่า อาบน่าดูขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมีที่เล่นเยอะแยะมากมายเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ข้างหน้าครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในผมมาอีกฝั่งนะครับฝั่งนี้มันจะลึกมากนะครับนี่ครับ ดูครับยืนอะไรดิยืนเลยตรงนี้จะลึกมากเลยนะครับ นี่ท่วมหัวเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีใครมาเล่นนะครับทุกคนนี่จะเป็นวังนี่จะเป็นเพิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพิงน่ากลัวหน่อยนะครับแต่ข้างบนนู้นก็จะถ่ายกันเยอะแยะคนจะเยอะเลย ไอ้กล้อง ไอ้ผมตั้งไว้ตรงนู้นนะครับผมไม่มีคนถ่ายให้นะครับ นี่ผมก็เลยฟังข้ามมาอีกฝั่งนึงนี่ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีใครเล่นผมจะน้ำมันจะลึกสักนิดนะครับ อย่าลืมนะที่สำคัญนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับช่องเสือสมิงพรายนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวผมจะพาใต้น้ำเนี้ยเดินขึ้นไปบนนู้นนะครับทุกคน โอเคนะครับโอเคครับผม นะครับนี่จะเป็นอีกบรรยากาศผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับคนนี้บรรยากาศสดๆในน้ำเลยนะครับผมนี่น้ำมึงตรงนี้ก็จะลึกนิดนะครับนี่จะเป็นวังนะครับนี่วังนะครับทุกคน มันน่ากลัวหน่อยนะครับเย็นสบายนะครับ ซูมหน่อยซูมหน่อย นี่ผมย้ายลูกชายท่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมลงมาด้วยในน้ำนะครับ จะเก็บภาพช่วยๆแต่ว่าอยู่ในน้ำ ตัวเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆข้างบนนู้นนะครับผมมันจะสวยกันแล้วนะกับบรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับผม โอ้โหหินเยอะมากนะครับอันตรายเคยมาได้การระวังนะครับหินมันจะเลี่ยมมากนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามารีวิวตรงนี้ก่อนนะที่จะเป็นน้ำตกนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกสวยๆเลยนะครับทุกคนนี่ครับเป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับทุกคน นี่สบายนะครับผม <laughs> สบายมากเลยนะครับผม อย่าลืมนะใครจะมาเที่ยวมาชมได้ครับมาเป็นครอบครัวกันได้นะครับผม จะหุงข้าวทำกับข้าวมาเตะบ้านเตะได้นะครับผม มาเป็นครอบครัวได้พาลูกพาหลานนะครับพาลูกพาหลานมาได้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมาจากไหนครับ ลำปาง <laughs> นี่ครับสบายมากเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย เย็นสบายนะครับธารน้ำลุงพัดมากันได้นะครับผมบ้านเนื้อคลองครับอำเภอเขาพนมนะครับก่อนโรงพยาบาลเขาพนมมาอีกนะครับ ที่บรรยากาศด้วยธรรมชาติแบบนี้ครับร้อนๆวันนี้ต้องมาอาบน้ำธารน้ำลุงพัดนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องเสือสมิงพรายผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม นะครับทุกคน นี่ก็ผมจะรีวิวนะครับธารน้ำลุงพัดนะครับ ก็ ที่เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับผมจะมีน้ำตกนะครับไหล ใครที่อากาศร้อนๆผ่านไปผ่านมานะครับอยู่ที่บ้านเหนือนั่นเองนะครับนี่ครับสบายมากครับ คลายร้อนได้เลยครับแต่ถ้าอาบนานๆก็จะเย็นนะครับนี่นอนสบาย อย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนธรรมชาตินะครับผม บ้านเหนือนะครับอำเภอเขาพนมผ่านโรงพยาบาล ผ่านโรงพยาบาลเขาพนมนะครับมานิดนึงนะครับมาเล่นน้ำมาแวะกันได้นะครับทุกคนบรรยากาศรอบๆเป็นน้ำตกเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูด้านบนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเลยข้างบนนู้นแล้วนะครับทุกคนนะครับ โอเคครับผมเป็นบรรยากาศฝั่งเที่ยงนะครับนี่เสียงขืนเสียงน้ำเป็นไหลออกไปแล้วข้างบนนู้นเดี๋ยววันนี้ครับนี่เสียงของครับ บรรยากาศ ชื่นมากนะครับ มาแวะมาเที่ยวกันได้นะครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นชั้นที่2นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกนะมี1 2 3 4ประมาณ4ชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวไปเรื่อยๆนะครับให้ลูกชายถ่ายอยู่ด้านบนนะครับด้านบนตรงนู้นแล้วก็ผมก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเดินขึ้นไปตามแม่น้ำอย่างนี้รีวิวถ่ายไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผม นี่จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากตรงนี้ครับต้นไม้ต้นใหญ่มากร่มรื่น <laughs> นะครับ บรรยากาศนี่นอนสบายเลยตรงนี้หลับได้เลยนะครับทุกคนนี่ หลับได้เลยครับนี่ สบายมากนะครับ นี่จะเป็นธรรมชาติต้นไม้ธรรมชาตินะครับผมจะพาดูเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่พาชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่3นะครับตรงนี้ชั้นที่1หรือ2นี่ชั้นที่3แล้วนะครับทุกคนนี่ สบายมากๆเลยนะครับมาเที่ยวกันได้ตอนนี้ตรงนะครับลุกโรงเรียนปิดเทอมนะครับมากันได้นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่ถ่ายบรรยากาศ หันกองไปแลกคนมั้งหันกองนี่ธรรมชาตินะครับเด็กๆมา ก็พามาเที่ยวกันนะครับคลายร้อนนะครับ สบายมากนี่เป็นน้ำตกธรรมชาติเอาหินมาดักตรงนี้ ไปมาเที่ยวนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าบานเนื้อนะครับบานเนื้อหรือว่าอำเภอเขาพนมนั่นเองนะครับปักหมุดไม่ได้เลย จริงๆว่าธารน้ำลุงพัดนะครับ อำเภอเขาพนมนะครับนี่สบายนอนได้เลยครับ ฟังเสียงน้ำตกนะครับนอนฟังเสียงน้ำตกไปเรื่อยๆนะ หวังว่าจะได้ยินกันนะทุกคน โอเค ตรงนี้ก็จะมา เราขึ้นมา ชั้นที่3ในนี้จะเป็นชั้นที่4เลยนะครับทุกคนบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ด้านบนนะครับผม ตามไปดูเลย นี่นะครับ สดๆ นี่จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับ เอ้ย4ชั้นมันจะมี5ชั้นนะครับคุณด้านบนนี้จะเป็นอีกชั้นตรงนี้จะเป็นชั้นที่5นะครับ ชั้นที่4นี้จะสวยมากเลยนะครับจะสวยกว่าเพื่อนเลยตรงนี้จะน้ำจะลึกหน่อยธรรมชาตินะครับ นี่นอนได้เลยครับทุกคนนอนได้เลยนี่ โอ้ สบายมากเลยครับน้ำเย็นมากครับไข่นะครับถ้าร้อนไข่ร้อนมันพื้นอากาศร้อนมากตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมมาได้นะครับ นี่ สวยมาก สวยมาก โอเคนะครับนี่จะผมจะพาไปดูชั้นที่5ด้านบนนะครับชั้นที่5ด้านบน จะสวยข้างในนี้ก็น้ำไม่ค่อยลึกนะครับด้านหลังจะเป็นโขดหินตะอิดนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ สบายมากเลยนะครับมีใครร้อนๆมานะครับพาลูกมาเที่ยวกันได้นะครับทุกคน โอเคครับตากล้องผมก็ลำบากมากเลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะน้ำตื้นนะครับน้ำไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึกนะครับ นี่ว่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบนชั้นที่5นะครับโอเค นี่ครับสดชื่นมากเลยนะครับทุกคน ร้อนๆนะครับ โรงเรียนปิดเทอมวันนี้นะครับพาเด็กๆล้านๆนะครับผม คนเฒ่าคนแก่นะครับมาอาบน้ำกันได้นะครับเย็นสบายตาน้ำลุงพัดนะครับ บ้านเหนือบ้านเหนือนี่จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นที่5นะครับ ฝากไปด้วยนะครับเพราะมีวิดีโอนี่ครับนี่ครับคนมาเยอะๆมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นด้านบนนะครับด้านบนด้านสุดท้าย bye bye กลอง bye bye กลอง อันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ด้านบนนี้จะไม่ค่อยมีคนมาอาบนะครับ พบศพหนึ่งศพแล้วนะครับวันนี้ <laughs> อันนี้นะครับเป็นชั้นทุตายแล้วก็ชั้นที่5นะครับสบายมากเลย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมนะครับช่องเสือสมิงพรายนะครับข้อคนละ1แชร์นะครับ ข้อคนละ1แชร์1ไลค์ก็ได้นะครับผมเผื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ นี่สบายมากเลยนะครับ สบายมากเลยนะครับเย็นสบายเลย นี่จะเป็นด้านหลังนะครับจะเป็นด้านหลังนะครับนี่มันจะมีอีกชั้นนึงครับ จะเป็น6ชั้นนู้ตรงนู้นจะเป็นชั้นนู้นไกลนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเด็กๆเล่นนะครับน้ำไม่ลึกครับผมตามมาเลยตามมาเลย นี่นะครับ ตรงนี้จะเด็กๆเยอะหน่อยนะครับ ตัก ผมจะพาไปนะครับเนี่ยดูเด็กๆเล่นกันสนุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ หลุดลงมาเลยนะครับมาเดินมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ไม่จ่ายไม่จ่ายดูพอหาดู ถ่าย นั่นแหละ ถ่ายเนี่ยตอนรุดลงนี้ มาเลยนะครับ เด็กๆเล่นสไลเดอร์กันนะครับผมนี่ เด็กๆชอบมากเลยนะครับ สนุกมากนะครับนุกไหมเลยนุกไหมนุกไหม ได้มาจากไหนเนี่ย ถุงใหญ่มาจากไหน ถุงใหญ่ นุกไหมมาจากไหน มาจากไหนบ้านอยู่ไหน ไหนนะ
ขออ้ว
โอ้โหนี่ นุกไหมวันนี้มาสนุกไหม เดี๋ยวเราจะมารีวิวร้านค้ากันนะครับผม รีวิวร้านค้านะครับทุกคน ว่าใครค่ายอะไรกันบ้างมาจะได้ดูจะได้ชมกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกยำนะครับนี่ ยำกุ้งสดนะครับตำปลาตำหมูยอนะครับผม มีหลายตำเลยตรงนี้นะครับ มา ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับเป็นพวกน้ำพร้อมน้ำเลยมาม่าได้มากมายเลยตรงนี้นะครับมีน้ำแข็งไส้กันนะครับมีลูกชิ้นทอด นะครับ มีส้มด้วย นี่ กล้วยนะครับแวะกันมาได้ครับร้อนๆอันนี้ได้กล้วยจับ หนึ่งจะเป็นกล้วยจับนะครับยำม่วงหมูเหนียวหมู กล้วย หมูย่างหมูทอด ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอะไรพี่ พวกลูกชิ้นทอดหมึกทอดนะครับจำป้าทอดนี่จำป้าทอดใช่ไหม นี่ยำต่างๆนะครับ โอเค ตามมาเลยตามมาเลยเร็ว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  เร็ว นี่จะร้อนๆนะครับมาน้ำธารน้ำลุงพัดกันนะครับผม EP นี้เป็น EP ที่2นะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะนี่จะไหลลงจากข้างบนนะครับนี่จะเป็นลงไปด้านล่างแล้วครับนี่คนบางคนก็มากันเป็นครอบครัวนะครับทุกคน นี่นะครับคนเยอะมากนะครับอาบน้ำใจเย็นมากเลยนี่พาเด็กๆนะครับพาลูกๆหลานๆมาอาบกันได้เลยนะครับ นี่นะครับเย็นสบายตัวเล็ก นี่ครับเด็กๆชอบมากเลยนะครับ นี่ครับมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ มาจากที่ไหนครับ มาจากที่ไหนครับ ทุ่งใหญ่นครนี่ใช่ไหมครับ นี่ครับมาจากทุ่งใหญ่นะครับมาครอบครัวเลยนะครับผม นี่นะครับน้ำตกสวยๆเลยนะครับผม ถ่ายวิดีโอก็ได้บามันไม่ได้ เด็กมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่มาจากไหนกันครับผม ทุ่งปรือใช่ไหมครับ ทุ่งปรือนะครับนี่มาเป็นครอบครัวเลยนะครับ นี่ครับป้ายธารน้ำลุงพัดป้ายใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะครับแดดจะส่องหน่อยนะครับ นี่จะเป็นที่ใต้รูปนะครับ รูปเป็นรูปหัวใจนะครับผมนี่ สบายนะครับอันนี้มากับลูกสาวนะครับสองคนเลยกับลูกชายเป็นตากลองให้นะครับทุกคนนี่ครับ เอ็กท่าได้นะครับ โอเค อ๋อนี่ก็มาเป็นครอบครัวนะครับมาจากที่ไหนกันครับ มาจากที่ไหน ที่ไหนนะ เหนือคลองใช่ไหมครับ นี่มาจากเหนือคลองเหนือคลองนะครับผม มาจากที่ไหนกันครับ เหนือคลองครับอ๋อ <laughs> นี่ครับ ข้าวเหนียวนะครับผมนี่ นะครับ <laughs> ลาบข้าวเหนียวกันนะครับนี่เอามาจากบ้านนะครับพักผ่อนนะครับเอานะครับลูกๆหลานๆนะครับผมมาพักผ่อนนะครับ <laughs> สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนมาจากไหนครับ โอ้ เดี๋ยวบ้านเดียว อะไรนะ เดี๋ยวมาลง YouTube นี่ ล่อเฟียมเลยมาจากไหนจากบ้านใช่ไหม โอเคบุรีอยู่เที่ยวไหนอ่ะ ทำล่อๆเลย ไปลงใน YouTube เลย นี่ครับคนซ้ายมือเป็นลูกชายผมนะเป็นตากล้องเองนะครับผม โอเค ตอนนี้จะเป็นป้ายตอนนี้ก็เป็นป้าย ใครมานะครับถ่ายวงรีวิวได้นะครับผมเช็คอินนะครับมาแล้วต้องถ่ายให้ติด นะครับต้องถ่ายให้ติดตรงนี้นะครับธารน้ำลุงพัดเช็คอินจุดเช็คอินนะครับ มุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยนะครับ ทั้งสองเลยนะครับสวยงามมากนะครับ มีป้าย อลังการนะครับธารน้ำลุงพัดมากันได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับเด็กจะมาครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับช่องเสือสมิงพรายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อไปดูนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ